อบตคืออบ ได้งบมา280,000เฮ็ดทางแอร์แลดคือแตดอบต จะเอาลงได้บ่ รายุทธ
ฮะใคร อะ เอาผมทำไม ฮะ ใครทำอะไรกันนี่ ใคร ไม่สวมใส่แมสกันทุกคนเลยใครบ้าง
ลุงพลลุงพลลุงพล
ฮะเตาง่อย เตาง่อย โอ้ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมจงรักชินจังนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับ15พี่น้องนะครับ มา เก็บบรรยากาศนะครับบรรยากาศของการถ่ายทำหนังสั้นนะครับเรื่องฮักอีหลีเด้อนะครับ สำหรับภาคนี้เป็นภาคที่2แล้วนะครับสำหรับภาคแรกนะครับที่พี่น้องท่านได้เบิ่งนะครับกะกดเข้าไป search ไปค้นหาได้นะครับในช่องYouTube นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่าหนังสั้นเรื่องฮักอีหลีเด้อนะครับที่ขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศในการถ่ายทำนะครับสิเป็นจังไดสิม่วนสิสนุกสนานส่ำใดเดี๋ยวผมสิ เก็บเบื้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่ง กันนะครับทุกๆฉากทุกๆตัวละครนะครับสิพยายามเก็บรายละเอียดแล้วก็สัมภาษณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับจังได ฝากพี่น้องติดตามเด้อนะครับสำหรับหนังสั้นเรื่อง ฮักอีหลีเด้อนะครับภาค2นะครับสิม่วนสิสนุกสนานส่ำใดกะให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับซอยกดไลค์กด Subscribe นำนะครับแล้วก็ซอยติดตามนำกันแล้วกันเด้อนะครับเพื่อทีมงานเฮาสิได้มีกำลังใจนะครับในการถ่ายทำกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับบรรยากาศมื้อนี้นะครับสิม่วนสิสนุกสนานส่ำใดสิเฮฮาปาร์ตี้ส่ำใดนะครับให้พี่น้องได้ไปเบิ่งกันนะครับกับเบื้องหลังนะครับไปกันเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพบกับนักแสดงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไมซิงี้ครับลูกน้องตัวไล่ครับ
ครับผม ลูกน้องตัวร้ายนะครับ
ลูกน้อง ครับ
หลังจากภาคแรกไปรู้สึกว่าจังไงครับ
ภาคแรกอะรู้สึก มันก็ยังบ่เคยถ่ายนะครับตื่นเต้นจักหน่อย
บ่เคยถ่าย อ๋อครับบ่เคยถ่ายเดียวแต่เกิดมา เข้าห้องน้ำก็บ่เคยเข้าเดียวครับถ่าย
แม่นครับคนละทายครับ แต่มาภาคสองก็
โอ้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นคือครับแต่ว่า
ตื่นเต้น
ความมั่นใจก็อาจสิหลายกว่าภาคแรกครับ
คันน้องไม่ตื่นเต้นไอแนะนำนะครับเวลาไปเขาค่ายอย่าเอาเต้นไปนำนะครับ เวลาไปงานศพงานบวชงานหยังนะครับอย่ายังไปใกล้เด้อ
แม่น
เพราะว่ามันมีเต้นครับเดี๋ยวตื่นเต้น
โอ้เอาบัดนี้ผมเล่นได้นะครับ
ครับผม
คุณจักบ่ผมเป็นอย่างคือบ่ใส่แมสครับ
เป็นคือใส่แมส
ผมอยากใส่หน้าอายครับ
ใส่หน้าอาย ตายแล้วตายแล้ว อันนี้น้องโมนะครับน้องโมเป็นน้องของนางเอก นะครับภาคแรกไปรู้สึกเป็นยังไงครับผู้สาวไลฟ์เห็นบ่
อัน รู้สึกว่ารอครับ
รู้สึกว่ารอขึ้นนะครับภาคแรก
ไปโรงเรียนเป็นไงผู้สาวทำราหาอะไร
อันผู้สาวติดตึมเลยครับ
ผู้สาวติด
แม่นครับ
คือเขายืมเงินเหรอเขาประจายเนาะครับ
โอ้ แม่นครับ
อันเรื่องจริง
แม่นครับ
เรื่องจริง
สวัสดีครับอันนี้มาพบกับนางเอกของเรานะครับ เอา น้องแบมอีกคือ
โอ้สัมภาษณ์เนี้ย
สวัสดีค่ะชื่อแบมนะคะฝากติดตามหนังภาค2ของเราด้วยนะคะ ฮักอีหลีเด้อค่ะ
ฮักอีหลีเด้อภาค2นะครับรู้สึกยังไงหลังจากภาคแรกมาผู้บ่าวไลฟ์ขึ้นมาจีบครับ
กาแบบเอาแบบเดินต่อแถวแบบ เดินต่อแถวเขามานะ
ได้ยินข่าวจะได้ว่า บริษัทไอ้ยังกะลานหลายๆค่ายติดต่อเพิ่นเขามาอยู่ดิดังเลยดังเลย
เริ่มดังแล้ว
มันจะมีค่ายนึงตอนนี้เขาอีกมีค่ายนึงตอนนี้เขาขาดไอ้กระสอบทรายอย่างเดียว
ครับผมเอาสิให้น้องแบมไปเล่นเป็นกระสอบทราย
บ้าไปแม่นกระสอบทรายอุปกรณ์มูนว่ามืออย่างไหมครับ
อ๋อไปเป็นนักมวย
นักมวย
ค่ายมวยด้วย สวัสดีครับอันนี้น้องยุ้ยน้องยุ้ยเล่นเป็นนี่ยังครับ
เป็น เมียของ แกงขี้เหล่า
เมียแกงขี้เหล่าโอ้สาวเสียบมาได้แต่สิเป็นเมียไอ้ตัวนี้
พระเอกนอน กำลังนอนคิดพระเอก สัมผัสพระเอกสัมผัสพระเอก
โอ้ยสัมผัสนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นั่นเองนั่นเอง
นะครับวันนี้พบกับพระเอกนะครับพระเอกของ
ครับผม
หนังเรื่องฮักอีหลีเด้อภาคแรกรู้สึกยังไงนะครับภาคแรก
ภาคแรกผลตอบรับออกมาดีครับต้องขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะครับผมที่เข้าไปรับชมนะครับ
ครับผม
ฮักอีหลีเด้อภาคหนึ่งของพวกเขานะครับผมตอนนี้ภาค2ครับกำลังมาครับผมกำลังเริ่มถ่ายทำนะครับฝากพี่น้องทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม มีถ้าเดียผู้สาวอยากว่าไอ้เฟซของน้องเขตนะครับมีเฟซของผู้สาววาบบ่
อ๋อมีครับมีครับสุดเขตสุริยาเป็นภาษาอังกฤษ
สุดเขตสุริยา
เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ ใครว่าท่านเบิ่งภาคแรกกลับไปเบิ่งนะครับลองไปเบิ่งฮักอีหลีเด้อนะครับช่องของ Bollywood Studio นะครับ ส่วนภาค2ครับกำลังเริ่มถ่ายทำเลยนะครับผมฝากพี่น้องทุกคนนะครับติดตามนะครับผมรับรองม้วนสุดยอดครับ
ครับอันนี้คือสัมผัสผู้สาวนะครับอันนี้
แอดมินเพจปลาลูกคอก
แอดมินเพจปลาลูกคอกนะครับ
น้องลุง
น้องรุ้งนะครับ สวัสดีครับน้องรุ้งเอาแมทออกจากหน่อยเอาจากหน่อยนะครับไอ FC อยากเห็นโอ้ น่ารักนะครับน้องรุ้งนี่เป็นแอดมินของเพจเหรอครับ
ใช่ค่ะ
กับน้อง
ใช่ค่ะ
กับหยังคนนึงคือหยัง
กับน้องยังครับ
เนยจ้ะ
น้องเนย
น้องเนยนะครับ
เรียนอยู่ไสเรียน
เรียนอยู่ทงจ้ะ ทง ทงธานี
เรียนอยู่ทง
อ๋อเราเรียนทางนี้
โอ้ไอ้กันนึกว่าเรียนอยู่ทงชาติทง
ผู้นี้เด้ผู้นี้เรียนอยู่ไสบัด
อันนี้น้องเรียนที่ไหนครับ
อยู่สตรีจ้ะ
อยู่สตรีนะครับสตรีศึกษาเป็นแอดมินของเพจ
งานแล้ว
ปาลูคอกเรคคอร์ด
ก็ดูแลในส่วนนี่แหละ
ในส่วนของ
ของไอ้ผู้ซอยคอนตูมแล้วก็บดแล้วก็หยังต่างๆ
อ๋อแล้วก็บทน้ำต่างๆ
งานครับ
เป็นหน้าที่ของไอ้น้อง
งาน
น้องยังก่อน
น้องลุง
น้องรุ่งกับน้องเนย
น้องรุ้งน้องลุง
น้องเนยนี่ น้องรุ้งน้องรุ้งโอ้น่ารักนะครับมีผู้บ่าวหรอไปครับนี่
บ่มี
บ่มีจ้า
ยังบ่มีนะครับเอา
<laughs>
นะครับ FC ช่องของจงรักชินจังนะครับอยากสิว่าน้องรุ่งนะครับเดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ความน่ารักของแอดมินเพจ
เออ แล้วก็ได้เซ็นแจก ยังกับว่าอย่าง
แจกว่าแจกว่าแจกว่า
จากเดี๋ยวจะขึ้นให้
อ๋อเดี๋ยวแจกคือบาร์ให้นะครับอันนี้คือน้องรุ้งนะครับเป็นผู้ ดูแลนะครับดูแล
น้องมันคนเรียนเก่ง
ครับผม
เพราะว่าน้องหัวดี
คนละหัว
ว่า
อันนี้มันหัวเราะอันนั้นมันสมองดีหัวดี
เอาหัวละ อ๋ออันนั้นน้องยังไง
อันนี้น้องเนยครับน้องเนย
เลย
น้องเนยก็เรียนเก่งนะครับมาขอบคุณหลายๆน้องรุ้งกับน้องเนยครับนี่บันนี้สิพาพี่น้องมาสัมผัส แก่งสาวๆนะครับอีกหนึ่งแก่งนะครับ กำลังเห็นหยังกันอยู่ครับผม
กำลังจัดฉาก
จัดฉาก
จัดสาก
อ่านบทจ้า
ครับผมโอ้อันนี้คือเป็นนักแสดงป่ะครับนี่ในทีมงานบ่
เป็นค่ะเป็นค่ะ
เป็นค่ะ เป็นเพื่อนของนางเอกค่ะ
เป็นเพื่อนของนางเอกป้าผู้นางเอกคือผู้งามเลยเนาะแก่งนี่คือมีแก่งผู้งามเลยครับ
สวยต้องมากกันยังสวย
เราเป๊ะต้องปังอยู่แล้ว
นี่
ต้องมาเห็นมายังสวยต้องสวยไปก่อน
สวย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 นะครับผมเอามีความรู้สึกยังไงครับได้มาแสดงภาคสองครับหนังภาคสอง
คัน กับตื่นเต้นจ้า
ตื่นเต้น
แล้วก็เก่งจ้ะเก่ง
ครับเก่งนะครับอ่านคันมีความตื่นเต้นไอ้อยากแนะนำเลยครับคันตื่นเต้นเวลาน้องไป น้ำงานบุญเนาะงานบวชงานหยังงานศพงานหยังกะสร้างน้องอย่าไปใกล้เด้อ เข้าใจบ่อย่าไปใกล้ครับ
เป็นอย่างจ้ะ
เพราะว่ามันมีเต้นเดี๋ยวน้องสิตื่นเต้น
เป็นอีกแล้ว
ความรู้สึกยังไงภาคสองแล้วเด้นี่
ก็ ดีจ้ะแต่ว่าแบบมีความเปลี่ยนแปลงที่ว่า แต่ตัวละครแต่ละคนก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่จ้ะ
ครับผมรู้สึกว่าเจ้าของนี่แบบเปลี่ยนแปลงไหมนะครับสวยขึ้นบ่
ผมยาว
ผมยาว
<laughs> ผมยาวขึ้น
สวยสวยขึ้นเขาต้องสวยขึ้นไว้
สวยสวย
เออสวย
ก่อน
สวยขึ้น
ขึ้นอยู่
เขาต้องมีความมั่นใจ
อันนี้รู้สึกว่าอ้วนขึ้นจ้ะ
อ้วนขึ้นมาครับ โอ้ยน่ารักน่ารักมีผู้บ่าวกันไปแล้วนี่ครับเนี่ย
อันทีม2 เดือนที่แล้ว
ถึงทีม2 เดือนที่แล้วเอา
เขาไป อันนี้โดนทิ้งสองอันนี้เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
2 วันที่แล้วค่ะ
ที่2 ปีที่แล้ว
โอ้
อันนี้ท่านได้มี
อันนี้ท่านไม่มี
อันนี้ตอนนี้พี่ อันนี้2 วันที่แล้ว อันนี้ 2 เดือนที่แล้วเอา
2 วันดีแล้วค่ะ เขาถิ่มไปแบบงง
โอ้ครับเอาผู้บ่าวเป็นของน้องกะ <laughs> เบิ้งนะครับเบิ้งคลิปนี้แล้วนะครับอย่าถิ่มไปแบบงงครับมาเคลียร์ให้มันถูกนะครับ
มันรู้เรื่องเลย
ว่าถิ่มไปแบบบ่รู้เรื่องเลยนะครับเอาว่าเป็นหยังครับเฮาก็หาผู้บ่าวใหม่ก็ได้เนาะบ่มีแต่ผู้หน้าตาแม่น
เพราะเขาสวยบ่เป็นหยังโสดโสดจังซี่ละดีแล้ว
แม่นครับเขาว่าโสดก็ดี
สีแพ้กันแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
รูปไก่นะคะมาเสียนสิว
เออสวยๆฝาก
อย่าลืมถ่ายเบื้องหลังนะจ๊ะสิได้หัวเบื้องหลังมันตลกส่ำใด
อ๋อครับผมเบื้อง
อย่าคนละเบื้องจ้าคนละเบื้องหลังคนละเบื้องหลังคนละเบื้อง
เอา โอ้จักเหลือว่าที่ไทยเบื้องหลังเนาะเอาลองไปกดติดตามนำด้วยครับสำหรับช่องของ จงรักชินจังนะครับช่องของไอเดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังพี่น้องให้น้องได้เบิ่งกันไปแชร์ไป ซอยแชร์ในเด้อนะครับไปกดไลค์นำครับจงรักชินจังเด้อนะครับเดี๋ยวสวัสดีค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มาบอกกับ ผู้จัดนะครับผู้อำนวยการสร้างนะครับ
น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ผู้จั
จัดยังจัดเด็กหรือจัดยังครับ
ดยังให้กันครับผมครับผมภาคสองรู้สึกจังใดครับภาคสอง
หลังจากที่ได้มึงภาคแรกแล้วนะครับก็คุยกันกับทีมงานเนาะก็สิมีสี่จตุรเทพเนาะเขาเอิ้นนะครับเนาะก็
ครับ
มาง้อแบม
คิดว่า
แต่ว่าบ่เห็นแบบนี้
มันเป็นหนังภาคอีสานที่สไตล์ต่ออันนั้น
ไปบอก
ครับ
เฮาเฮ็ดแค่15นาทีนะครับเนาะอันนี้สิเฮ็ดให้ยาวขึ้นนะครับสิออกให้มันเป็น
ก็คือเห็นแค่หมู
บรรยายเกี่ยวกับชีวิตผู้บ่าวไทบ้านผู้สาวไทบ้านนะครับให้ตีแพร่ให้ได้รู้จักกันนะครับ
แบม
ม่วนๆครับรอติดตามนะครับฝากติดตามนำนะครับเสียอากาศทางเพจยั่งหักนะครับแล้วก็ YouTube ช่องปาลูคอกเรคคอร์ดนะครับฝากพี่น้องเฮาเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยละเอียดนะครับนะอันนี้สถานที่ถ่ายทำทั้งหมดอยู่บ้านสารนาดีนะครับ
ครับผม
ทีมงานกองทั้งหมดกองใหญ่นะครับเกือบ100ชีวิตนะครับผมนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ 200 ชีวิตนี่ครับ200ชีวิตนะครับ FC หลายครับหลาย FC เท่าไหร่
ก็คือ3คน หมู่เขาสมน้ำตามทองเรื่องขน่อยนี้มีน้ำอยู่แล้วว่าบักเตาจังไรไฟใหม่ซุปเปอร์บันเทิงศิลป์ ขอนำเสนอนิทานรักหวานฉ่ำฆ่าแล้วเผา
เออมาแล้วเนี่ย
ท่านรางวัลกับเพียงว่าขาแล้วเผา สวยสวยพี่น้องฟังสวย
เนี่ย
อบตคืออบ ได้งบมา280,000เฮ็ดทางแอร์แลดคือแตดอบต เอาลงได้บ่
ผู้กำกับนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฝากแน่ครับฝากแน่
อ๋อฝากกันด้วยครับอัน ฝากยังล่ะฝากหนัง
แม่นครับ
ว่าเสด็จมุกก่อนครับฝากหนังฮักอีหลีเด้อนะครับภาค2แล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ทายนะครับ ภาคแรกเขาก็ลุล่วงมาด้วยดีแล้วเนาะนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ครบขวบเก้านะครับครบปีนึงแล้ว ตอนนี้กำลังสิถ่ายภาค2มื้อนี้มื้อแรกนะครับใส่เวลาถ่ายก็2มื้อนะครับพี่น้องมื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับกะว่าสิถ่ายให้มันแล้วภายใน2มื้อนี่แหละครับฝากกดติดตามช่องปลาลูกคอกเรคคอร์ดเด้อนะครับปลาลูกคอกเรคคอร์ดนะครับ
คือหนังเรื่องนี้ภาค2เขาจะเอาลงช่องปลาลูกคอกเรคคอร์ด
แม่นครับมื้อนี้น่าจะถ่ายจัก7น่าจะ7ฉากให้มันแล้วครับถ้าจะถ่ายฉากของพระเอกให้มันแล้วนะครับเพราะว่าพระเอกว่างมื้อนี้มื้อเดียว
อ๋อฝากว่ามือนี้เดียวอันนี้บอกครับพระเอก
บ่แม่นครับ
บ่มีครับ
พระเอกครับพระเอกครับพระเอกครับพระเอก
ครับกันนะครับผมครับ
อ๋อ นี่พระเอกเข้า
อันผมเป็นพระเอกนะครับดารานี่บ่ได้ออกงานทุกคนครับ
โอ้ เป็นยังคือบ่ได้ออกครับ
ขายดับ
ได้เอาลงความจริง
เป็นยังไง
เย็นครับ
จะเขาบอกไปตามความรู้สึก เมื่อเปลี่ยนเป็น
ต่อไปนี้ไอ้สิ่งที่เห็นเป็นเจ้า แบบยกโทษให้นะ
ว่าบ่เป็นหยังดอกแบมเข้าใจอ้ายต่อไปนี้แบมก็สิบ่เฮ็ดให้อ้ายระแวง แบมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ
เวลาอย่างแบบ
กระดาษทอดกระดาษทอด
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งฉากนะครับ ที่อยู่ในหนังสั้นเรื่องฮักอีหลีเด้อภาค2นะครับ ตอนนี้เฮามาถ่ายฉากที่พระเอกนะครับมานั่งอกหักนะครับ ซึมซับกับบรรยากาศของท้องไร่ท้องนานะครับ สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ชมบรรยากาศนำกันนะครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับสิเป็นในรูปแบบใด สิวิวดีบ่สิม่วนบ่ปานใดก็จั่งฝากพี่น้องติดตามนะครับ ในฮักอีหลีเด้อภาค2นำกันแล้วกันนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ใจดวงนี้ที่มันเหงาเหงา ที่บ่เคยมีไผสนใจ อยากสิพ้อเดความฮักสุดท้าย มาส่งยิ้มให้ทุกเช้าค่ำ จนมื้อที่อ้ายได้เห็นหน้าเจ้าก็รู้ว่าหัวใจมันต้องการถ้าได้เจ้าเป็นแฟนคันเราได้พบกัน รับรองอ้ายนั้นสิฮักจริง ถึงหน้าตาบ่ดีแต่ใจมีหัวใจ ถึงในตอนสุดท้ายน้องสิบ่ต้องการ ถึงแม้อ้ายสิเจ็บ แต่ก็บ่เป็นหยัง แต่มื้อนี้อยากบอกดังๆ ให้น้องฮู้ว่าฮักอีหลีเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อน้องลาคนงามฮู้บ่อ้ายมันบ่มีเงินมีแค่ใจส่ำนี้ละเนาะมันสิมีโอกาสบ่ให้เฮาได้หากันก็เองคนคนนี้ มันเคยเสียใจถูกทำร้ายฮ้องไห้น้ำตาพัง อยากสิคบกับเจ้า อยากให้เฮาหากัน รับรองไอ้นั่นสิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
นี่ก็สิเป็นฉากสุดท้ายซีนสุดท้ายแล้วแม่นบ่ครับน้องโม
แม่นครับ
หลังจากถ่ายมาเบิดมื้อแล้วมื้อนี้เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยครับ
เมื่อยอยู่แต่ว่ากะมื้ออื่นเฮาถ่ายกันต่อเนาะเพราะว่ามื้อนี้เก็บฉากพระเอกให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับจังไดก็ฝากพี่น้องให้ด้วยครับฮักอีหลีเด้อภาค2นะครับช่วงนี้เป็น
แม่นครับ
ฉากจบนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับของ บรรยากาศ พระอาทิตย์ตกนะครับตอนเย็นๆนะครับตอนแลงๆนะครับว่าสีงามปานใดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ที่เฮามาถ่ายทำกันมื้อนี้นะครับโอ้รถสวนซานสวนซานนะครับฝากพี่น้องด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องจงรักชินจังนะครับให้พี่น้องได้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยแชร์ได้ด้วยครับผมไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศของการ ถ่ายทำฉากจบฉากสุดท้ายนะครับที่ม่วนปานใดนะครับเดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องไปเบิ่งกันครับ
นั่งทางนี้เขียนก็นั่ง เขียนนั่งเขียนอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
เจล ครับผม
มื้อนี้ก็
เอาถ่ายเป็นฉากจบ
เป็นฉากจบเนาะจ้าเนาะ
ครับผม
ก็
ไปนั่งก็ได้
หลังจากที่เฮ็ดมาก็
เออนั่งสิหลังสิละคลาสสิกดีไปนั่งก็ได้ วันนี้พรุ่งนี้มันก็มานั่ง
ก็
ฉากอะไรฉากอะไรฉากจบ
แมนเอาว่าแมน <laughs>
เป็นฉากจบนะครับ
เป็นฉากจบแบบสมบูรณ์ที่สุดของเรื่องเลยนะครับฉากนี้แต่ว่าเราถ่ายเขาถ่ายก่อนครับ
ครับผม ครับผม
ถ่ายสองมือแต่ว่าเสียถ่ายมานี่ก่อนเพราะว่าน้องๆก็พร้อมมานี่
ครับ ที่เฮาต้องถ่ายก่อนเพราะว่ายากนำพระเอกนะครับ
พระเอก
<laughs> บ่แม่น
พระเอกต้องเดิน
ครับพอดีน้องต้องไปเรียนหนังสือ
ครับต้องเดินทาง
ต้องเดินทาง
อุ๊ย
มื้ออื่นครับผมเพราะว่า
มาอื่นก็เลยถ่ายมันแล้ว
ครับมื้ออื่นของมื้ออื่นก็ต้องเปิดเทอม
ครับผมเดี๋ยวภาค3เขาก็มี ต่ออีกแน่นอนนะครับสำหรับภาค3ก็ขอสปอนเซอร์นะครับคันบ่มีสปอนเซอร์ก็เอาM100เอาหยังกัน
คนละสปอนเซอร์โอ้ไอ้ก็ได้
โมแมน คนละสปอนเซอร์แม่นบ่ครับ เอาไอ้ขอคำคมปิดท้ายจักหน่อยนะครับคำคมไหมครับ
คำคมผมอาจจะบ่เขียบบ่เขียบมันคือน้อยหน่า
มีดครับ
คำคมยังครับคำคม
มีดครับ
มีด
ครับ
ครับ นั่นครับขอคำคมปิดท้ายเนี่ย
ติ้วไม้ไผ่ครับ
จิ๋วไม่ไพ่
บาดเจ็บตาใน มันคมนี่ครับ
บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศที่แบบเป็นทองไห่ทองหน้าตามบ้านเฮาเนาะน้องไม้
ตามบ้านหรือตามนา
นะครับ ตามหมู่บ้านของเฮาแม้ตามบ้านนอกของเฮานะครับบรรยากาศที่ตามในเมืองนี่สิหาเบิ่งยากแล้วนะครับเพราะว่าตามในเมืองหลวงนี่ก็สิมีแต่ตึกร้างบ้านช่องนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
ยานบ่หานะเด้อ
ที่ว่ากูเป็นอี
ไปไปไป
สวัสดีครับมือ10 นิ้วของผมขอก้มกราบอยากจะทราบท่านผู้ชมผมหล่อไหมคอยรอบอกพี่น้อง
ยายจืน
ฮะ ได้ใช่บ่ลูกโอ้บักลาบักไม้สิกงิกสักงักเงือกเงือกงักงัก
แอดคาราบาวสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักวันนี้พี่แอดก็ดีใจมากอย่าตีกันนะครับพี่น้อง
พระพยอม
นี่อาตมาว่าถ้าจะมาถ่ายหนังอย่างนี้ อาตมาว่ามันไม่ควรไม่สวมใส่แมสกันสักคนเพราะว่าช่วงนี้โรคโควิดระบาด โควิดนะระบาดแต่ว่าช่วงนี้หนี้สินเราจะไม่หวิดกันแล้วนะคุณโยมประยุทธ์ ฮะใคร อะ กับผมทำไม ฮะ ใครทำอะไรกันนี่ ใคร ไหนไม่สวมใส่แมสกันทุกคนเลยใครบ้าง
ลุงพลลุงพลลุงพล
ฮะ
เต่างอย
เตาง่อยโอ้ ฮะ
เป็นลูกสาวลุงพลค่ะ
ฮะ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแต่แดด
แบบว่าเขียนได้ว่า ช่วงที่เขียนว่าฮักอีหลีเด้ออย่าแบมกับเอาแมวมาปิดปากเขียน
ฮักเฮ็ดยังนี่ครับฮักอีหลีเด้อเขากำลังบีบ
แมวมาปิดปาก ฮักอีหลีเด้ออย่าสิตะโกนหลาย
กันครับฮักอีหลีเด้อ
ห้องหลายเดี๋ยวคนได้ยินเบิดแม่นนี่ปิดปากไว้โควิดแห่งหลายยังก็บอกไป
ผู้กำกับครับผู้กำกับ
เก้า
อันฮักอีหลีเด้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อีหลีเด้อลูกผู้ใดครับ
มามุกนี้เลย
ลูกพ่อใหญ่จักครับว้ายจักไหนครับ
นั่นไปอีกแล้ว
จักแล้ว
มุกภาคแรกด้วยนี่
เอาปิด บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตะเวนกำลังลง
รีเดอร์ก่อนธรรมดา
รุ่นใหญ่
อีเดอร์ตะโกน
บ่แม่นเด้ต้องบอกว่าฮักอีแบมเด้อสนอก
ไอ้แบงกับแบมมอไซค์
ฮักอีแบมเด้อ
อยากอายมูนะ
ฮักอีแบมเด้อ เอา สวัสดีครับผมจงรักชินจังสวัสดีครับ
เอาไอ้เปิด คลิปมาดีกันนะ แบบเจ็ดแปดโพนะ
สวัสดีครับผมจงรักชินจังสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาพบกับบรรยากาศนะครับของการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นหรือว่าหนังสั้นนะครับเรื่องฮักอีแบมเด้อภาค2บ่แม่น นางเอกชื่อแบมเนี่ยโอ้ฮักอีหลีเด้อภาค2นะครับสีม่วนสีสนุกสนานปานใดต้องฝากให้พี่น้องคอยเชียร์ซอยติดตามซอยแชร์ซอยสนับสนุนนะครับเพราะว่าสิเป็นช่องทาง เฟซบุ๊กทางตามเพจตามช่องต่างๆนะครับสิมีซื้อพวกนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันว่าสิเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับสิม่วนหรือว่าสิเฮฮาจังไดนะครับฝากพี่น้องติดตามนำนะครับเรื่องฮักอีหลีเด้อ
เย็นเย็นมานี่จ้ะครับ
ฉากจบนี้มีตาพระเอกกับนางเอกบ่ครับบ่มีผมบ่ครับ
เขาบ่เป็นพระเอกกับนางเอก
เขาก็เป็นพระเอกกับนางเอกเด้อเธอ บ้าเลย ครับผมนั่นก็คือบรรยากาศทั้งเบิดนะครับของการถ่ายทำในมื้อนี้นะครับจังใดก็ซอยให้พี่ฝากให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยติดตามในเด้อนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เบื้องหลังไปก่อนนะครับสำหรับหนังเต็มออกมามื้อใดนะครับก็ให้พี่น้องฝาก คอยติดตามกันดีๆแล้วกันนะครับทางช่อง YouTube ของผมจงรักชินจังนะครับแล้วก็หลายๆช่องนะครับบ่ว่าสิเป็นทางปาลูกคอกเรคคอร์ดนะครับปาลูกคอกเรคคอร์ดนะครับช่องของน้องสุดเขตแน่นะครับช่องของน้องไม่ซิงิกแน่นะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับสำหรับมื้อนี้บรรยากาศที่ให้พี่น้องนะครับได้ม่วนได้ <laughs> สนุกสนานนำกันนะครับกะเดินทางมาฮอดเป็นโค้งสุดท้ายนะครับของทางรายการสำหรับมื้อนี้แล้วนะครับให้พี่น้องนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับให้มีความสุขในการรับชมรับเบิ่งนะครับของ หนังของเฮานะครับตลอดทั้งเบื้องหลังนะครับแล้วก็ฝากติดตามผมน้ำเด้อครับจงรักชินจังนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับผมจงรักชินจังคงจะเอาไว้ส่ำนี้นะครับค่อยพ้อกันใหม่นะครับ เขาบอกว่าม้าเร็วแค่ไหนก็ยังแพ้ลานะครับเพราะว่า ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย